กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเที่ยวหาดกะลนเนาะพี่น้อง เทิงโดดร่ม โอ้ สวยงามบักคักเลยจ้า มื้ออื่นก็สิไปเกาะพีพีเนาะจ้าเนาะ มื้ออื่นสิไปอีกเกาะหนึ่ง เกาะพีพี กระบี่ เกาะลันตา สมุย เบิ่งพี่น้องชมไปนำกัน คนบักหลายเลยพี่น้อง เต็มชายหาดเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้อง แต่ละหม่องสิบ่คือกันเนาะจ้ะ แต่ละหม่องก็สิมีเรือ มีสเก็ตสกี แล้วก็โดดร่มแหม เขาเอิ้นว่าอิหยังพี่น้อง พาราชูทบ่ เบิ่งเพิ่นโดดร่ม เบิ่งสิซูมพี่น้องเบิ่งก่อน พู้นไกลๆ เบิ่งพี่น้องก่อน มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแดดปานใดเนาะจ้าเนาะ มีลม แดดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าเด้อ ที่เข้ามากดติดตามให้ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเนาะจ้าเนาะ <laughs> เอาซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามคอมเมนต์ให้ช่องนะจ้าเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สิขอโตไปเล่นน้ำก่อนบาดนี้ สวยงามบักคักเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเล่นเพื่อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า